ครับผมก็ขอสวัสดียามเช้าๆนะครับผม อันนี้อยู่ตรงแปลง ไม้ที่ยังไม่ได้เสียบนะครับผมเป็น ไม้เพาะเมล็ด เป็นฮอลแลนด์นะครับผมไม้เหล่านี้เป็นไม้ฮอลแลนด์ ก็เผื่อท่านไหนจะเอาไปเสียบงานนะครับผมเอาไปทำต่อเพื่อความสนุกหรือว่าเพื่อเอาไป ขายต่อหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็มีอยู่2ชุดนะครับผม ก็หัวรากประมาณนี้นะ ประมาณนี้ จะเอาไปเลี้ยงก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยเสียบก็ได้หรือเราจะไปเสียบเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมีคลิปนำเสนอการเสียบไม้เหล่านี้ให้ดูด้วยนะครับผม ก็หัวโตดีนะแต่ว่ากิ่งก็ได้อยู่นะกิ่งก็ บางต้นกิ่งก็ยังไม่ได้ตัวนี้กิ่งยืดไป ได้จะเลี้ยงอีกหน่อยนะตัวนี้อันนี้ไว้เสียบแผ่นซีไม้เหล่านี้นะเอาไปก็ เลี้ยงไปอีกนิดนึง แล้วไม้กิ่งจะตัวนี้ก็กิ่งยาวนี่เสียบได้แล้ว แต่ว่า เอาราคาพร้อมส่งนะพูดถึงราคาพร้อมส่งด้วย อันนี้10ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9เอา10ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาไม่ถึง10นี่ได้ไปหามาใส่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ไม่ถึง10ไม่ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุดนี้10ต้นโอเค10ต้นชุดนี้9ต้นเดี๋ยวผมหามาใส่อีกต้นหนึ่ง เอาราคาพร้อมส่งเลยนะครับผมราคาพร้อมส่งอยู่ที่ชุดละ190 บาทนะ10ต้น190 บาทอันนี้พร้อมส่งทุกอย่างเลยนะครับผมก็ถ้าไหนชอบก็ทักเข้ามานะจะเอาไปเลี้ยงนะครับผมหาท่านไหนจะเอาไปเลี้ยงเอาไปเพื่อเสียบ ก็ทักเข้ามาได้ ทางไลน์เดี๋ยวผมจะไป ทำงานนะครับผมแล้วก็อาจจะตอบช้าดูช้าก็กราบขอโทษจริงๆนะครับผมนะครับผมต้องไปทำงานด้วยเนาะ ก็ เอาไปเลี้ยงอีกนิดนึงก็เสียบได้เลยแล้วเราจะเสียบได้เลยก็ได้เลยนะครับผมอันนี้10ต้น190นะราคาส่งนะครับผมหาข้างในจะเอาไปเลี้ยงครับผมก็คลิปนี้มาเท่านี้เดี๋ยวผมหาใส่อีกชุดหนึ่งไอ้ต้นหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9นับยังไงได้10ต้นนับไปนับมาได้แค่9ต้นเองโอ้ เดี๋ยวโอเคครับผมขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปหาใส่อีกต้นหนึ่งขอบคุณและสวัสดีครับผม190ราคารวมส่งครับผมสวัสดีครับ10ต้น